มาร์ตินซูบิเมนดี้ในสีเสื้อของ Arsenal จะเข้ามายกระดับให้กับทัพปืนใหญ่ได้อย่างไร ตรงนี้น่าสนใจครับ เพราะมีบทความจาก The Athletic ครับ สื่อดังของอังกฤษเนี่ยชี้เป้าให้เลยครับว่าทำไมต้องเป็นซูบิเมนดี้ ถ้าเรามอง Arsenal ในปี สอง ปีหลังที่ผ่านมาครับภายใต้การทีมของมิเกลอาร์เตต้าแดนกลางของ Arsenal โอเคครับ อาจจะดูลงตัวและมีความสมดุล โดยเฉพาะในตำแหน่งแดนบนอย่างเดคแลน ไรซ์และมาร์ตินเออเดการ์ดแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวรับอย่างโทมัสปาเตหรือแม้กระทั่งมิเกลเมริโนลองมองภาพใหญ่ก็ได้ครับว่า ทุกชื่อที่ไล่เลียงมาเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันมากครับ และคนที่เป็นคนคุมจังหวะ เป็นวาทยากรของวงออเคสตรามันยังไม่ชัดครับ มันขาดคน control ขาดคนที่ทำให้แดนกลางมันเสถียรมันนิ่ง ซึ่งบวกกับตำแหน่งที่มันว่างลงเพราะว่าจอร์จินโญ่ย้ายทีมออกไปเรียบร้อยแล้ว มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมอาร์เซนอลต้องการมาร์ตินซูบิเมนดี้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วน และอยู่ในพื้นที่ที่มันถูกต้อง ส่วนมิดฟิลด์เชิงรับตัวหลักที่เคยใช้งานมา อย่างโทมัสปาเตก็อยู่ในวัยที่ใช้ว่าใกล้ร่วงโรยได้แล้วครับกำลังจะย่างเข้าสู่ สามสิบสอง ปี เพราะฉะนั้นซูบิเมนดี้จะเป็นตัวเลือกแรกของอาร์เตต้าแน่ๆครับในตำแหน่งเบอร์ หก และสิ่งที่แฟนปืนคาดหวังได้ก็คือ การขึ้นบอลจากกลางสนามนี่แหละครับ มันมีสถิติอันนึงครับที่น่าตกใจมาก ท่านนับจากซีซั่นที่ผ่านมา อาร์เซนอลเป็นทีมที่จ่ายบอลขึ้นหน้าจากบริเวณกลางสนามเนี่ยนะน้อยที่สุดในลีกนะครับ เพราะเวลาการขึ้นเกมรุกเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแพ็คในภาพจำก็คือ จะมีนักเตะจากฟูลแบ็กเข้ามา invert ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางซ้าย แล้วก็มีมิดฟิลด์เชิงรับเนี่ยคอยประคองให้ สิ่งสำคัญก็คือเราก็จะเห็นตัวบนนะครับทั้งเดคแลน ไรซ์ มาร์ติน เอเดการ์ดลงมาล้วงบอล ลงมาเชื่อมเกมจากกลาง เพื่อจะพาบอลขึ้นไปข้างหน้า ซึ่งตรงนี้แหละครับ มันจึงทำให้ขุมกำลังในแนวรุกในจังหวะโจมตีเนี่ยอาร์เซนอลก็ต้องรอทั้งเอเดการ์ดรอทั้งไรซ์เติมขึ้นไปในพื้นที่ที่มันถูกต้องและเหมาะสม มันจึงทำให้การขึ้นเกมในแต่ละครั้งของอาร์เซนอลเนี่ยใช้เวลามากเกินไป แต่ถ้ามีมาร์ตินซูบิเมนดี้เข้ามาปักตรงนี้ครับในตำแหน่งเบอร์ หก ด้วยคุณสมบัติที่เราไล่เลียงมาครับ บางทีครับทั้งเอเดการ์ดและเดคแลน ไรซ์อาจจะไม่ต้องใช้เวลามากในการลงมาเชื่อมเกมหรือมาล้วงลูกบอลด้วยตัวเอง แต่ซูบี้เนี่ยสามารถพาบอลขึ้นไปได้ กินแดนขึ้นไปได้ จ่ายบอลในระยะทางจากค่าเฉลี่ยถ้าเราอ้างอิงของซีซั่นที่แล้ว สิบแปด หลาเนี่ยมันสามารถเข้าไปถึงในพื้นที่สุดท้ายได้เลยไอ้ตรงนี้แหละครับที่มิเกลอาร์เตต้าคาดหวังไว้เหลือเกินว่าซูบิเมนดี้จะเข้ามาและยกระดับแดนกลางของอาร์เซนอลได้ ภาพจำในการใช้เวลาขึ้นเกม ตีโอบล้อม จ่ายบอลเป็นตัวยูจากซ้าย ขยับมาขวาขวาขยับมาซ้าย มันอาจจะลดน้อยลงครับ ถ้ามีมาเอสโตรอย่างซูบิเมนดี้